Mossy.
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Wanted Dead of a World หรือว่าเป็นเกมคาร์บอยค่าย HAK นั่นเองนะครับทุกคนก็เอาทุนมาวันนี้ 4,000 นะครับ มาลุ้น ตัว แพงสุดนะครับทุกคนก็ปั่นเบ็ดเศษข้างหลังออกไปก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยซื้อกันเนาะ bet 25นะครับ ตอนนี้ 4,000 ซื้อได้หรือเปล่าเนี่ยไปดูนะทุกคนน่าจะซื้อได้อยู่นะครับ เพราะมันจะซื้อแพงสุดเลยทุกคน โอ้โห bet 25 10,000โอเคได้ bet 10จัดไป 4,000 วัดไปเลยครับทุกคน ระดับเศรษฐีแล้วนะ <laughs> ก็ได้เขามาหลายเกมนะทุกคนก็เสียแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ วัดไปเลย ก็ขณะตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวลา 9:52 นะครับทุกคนก็เพิ่งมาลงให้นะครับ บางทีผมเล่นไว้เนาะ แต่ก็เดี๋ยวจะบอกเวลาแล้วกันครับทุกคนว่าเล่นตอนไหนเนาะ บางทีก็เพิ่งเอามาลงอ่ะทุกคนผมเองก็ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ ทุกคนไม่สามารถแบบว่าเล่นเสร็จแล้วลงได้เลยนะครับ บางทีก็ต้องเป็นประมาณนี้แล้วกันคือเล่นเช้าลงเย็นหรือมืดก็เป็นไปได้นะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมก็จะพยายามไม่ลืมบอกเวลาเล่นแล้วกันนะทุกคนพยายามไม่ลืมนะ <laughs> เป็นไอ้นี่เป็นยังไงเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องกินอะไรอ่ะ กินผักเหรอ สมองจะได้ไม่ค่อย <laughs> จะได้จำได้แม่นๆหน่อย บางทีชอบลืมบอกเวลาเล่นนะทุกคนผมเองอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะจัดเกมใหม่อีกนะครับ จบเกมนี้ไปก็เดี๋ยวจะลองเล่นเกมใหม่ทุนหนักดูนะครับ น่าจะเป็นเกม ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าที่มันมาใหม่อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ ทุกคนมีอยู่ประมาณ 3-4 เกมเลยนะ เพิ่งเล่นไปเกมเดียวเองก็แตกไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปลองอีกเกมหนึ่งนะครับ เพิ่งเล่นทีคิงดอมไปเนาะเดี๋ยว รอบนี้จะเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับ ทุกคนมันเป็นใบพัด กับรูปผู้หญิงอะผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่อเกมอะไร โอ้โหสวยครับวายลงมาแล้ว9ตอนนี้คูณ13แล้วด้วยจัดไป มาอีกหรือเปล่า แล้วก็ชึบไม่มารอบสุดท้ายครับทุกคนกระสุนหมดแล้วตุลบก็ให้โอ้โหได้แค่วาย ได้เท่าไหร่9แล้วก็ตัวคูณ13นะครับทุกคน โอ้โห ขอหน้าลายแพงๆมาเถอะสวย 2,600 ครับดอกนี้ จัดไป เอาดิ จะหลอกดอกแรกก็เกือบได้แล้วนะครับทุน เราซื้อไป 4,000 นะครับทุกคน ปล่อยเลยครับรางวัล epic นะครับ 3,000 ดอกแรกสวยครับ คูณไปอีก250คูณไปอีกครับ คูณไปอีกครับแล้วก็คูณไปอีกครับ ดอกนี้ก็น่าจะเลยทุนแล้วนะครับทุกคนหน้าหลังจากนี้คือกำไรแล้วนะ สวยครับกำไร ไม่เป็นไรกำไรมากกำไรน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยทุกคน สวย845จัดไปครับอีก 2,600 ครับทุกคน เอาแล้วไง นี่ถ้าว่าหมุนสัก5รอบนี่จะสวยกว่านี้นะสำหรับเกมนี้ <laughs> ฝากแจ้งแอดมินด้วยนะแม่นะ <laughs> โอเค epic 3,445 นะครับทุกคนก็รางวัลรวมไปที่ 7,241 นะครับทุกคน โอ้โห เป็นเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย 7,200 ครับทุกคน ไปเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราซื้ออีกไหมอะ ซื้อแบบไอเนี้ย bet 5 bet 5มันอันนี้มัน เราปั่นเองสักแป๊บหนึ่งนะ พี่กิมมันซื้อเท่าไหร่ มาดีอยู่นะครับทุกคน ก็กำไรนะครับกำไรประมาณเกือบเท่าตัวเลยดอกแรกซื้อไปเมื่อกี้ บางทีปั่นเองก็หน้าลายลงมาสวยอยู่นะ สำหรับเกมนี้ หน้าลายแพงๆจะชอบลงมานะครับสำหรับปั่นเองแต่ถ้าพอซื้อโบนัสเข้าไปเท่านั้นแหละทุกคนเรียบร้อยเลย <laughs> อ่ะ นี่ไงมาดิ ตอนนี้ปั่น auto แล้วครับทุกคนโอ้โหได้นิดเดียวนะ24ครับ คูณตั้ง8ทุกคนเสียดาย เฮ้ย free spin ไอ้โบนัส feature วายเข้าเองหรือเปล่าครับทุกคน เอาแล้วไงลุ้นรอบสุดท้ายและช่องสุดท้ายครับทุกคน ตรวบก็ให้เฮ้ยมาว่ะ โอ้โห เฮ้ยปั่นเข้าเองอีกนะทุกคน โอเคเราไปลุ้นกันเลยนะครับทุกคน มา เฮ้ยได้เฉยเลยอ่ะปกติผมเองมันไม่ได้เข้าง่ายๆนะปั่นเองเกมนี้ผมบอกเลยโอ้นี่เข้า bet 10ด้วยนะครับทุกคน ลอง auto ดูเฉยๆนะเมื่อกี้ <laughs> แต่มันจะเกลือหรือเปล่านะทุกคน ดูดิ ผ่านไป4รอบแล้วยังไม่ได้อะไรเลยครับ5รอบแล้ว วายไม่ลงมาเลยโอ้โห เนี่ยแหละ ปั่นเองก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคน โอเคลงมาแต่ก็ไม่เข้าไม่ต่อหน้าลายอีกอู้ อะไรครับเนี่ย38แล้วแล้วก็เหลืออีกรอบสุดท้ายครับ จบแล้วอะไรครับเนี่ย48บวกอีกเป็น74นี่ไงกะแล้วทุกคน แล้วจะให้เข้าโบนัสไปทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนยังไงเราได้ถอนผมอาจจะถอน 7,000 เลยแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าได้ทั้งเข้า free game เองแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซื้อฟีเจอร์สูงสุดเนาะแล้วก็แตกไปนะครับทุกคน โอเคเหลือ 7,200 แล้วทุกคนเอายังไงดีครับเนี่ยเราปั่น bet เพิ่ม bet ไหมอ่ะก็อาจจะเพิ่มเป็น bet เท่าไหร่ดี20เหรอ20 auto ไป สวยครับ ปั่น auto อีกแล้วเผื่อจะเข้าอีกนะทุกคน <laughs> ขอ feature แพงเลยได้ไหมอ่ะ bet 20ด้วยนะโหคงไม่ได้หรอกทุกคนโคตรดวงเลยนะถ้าแบบนั้นน่ะ คือน่าจะแตกยับเลยนะครับนี่เมื่อกี้แตก bet เท่าไหร่เอง bet 10เนาะ เกือบมา อีก80สุดท้าย ชึบชึบ น่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคน เหลือ0แล้วครับทุกคนโอ้โห 7,000 พอดีเลยนะ ก็เอาเป็นว่าถอนเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนดีกว่าไม่ได้เลยไปนั่งเสียดายทีหลังก็เอาคืนมาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเสียไปแล้วครับทุกคนอ่ะอ๋อตามนี้เลยแล้วกันครับทุกคนถอน 7,000 กำไรอยู่ที่ 3,000 นะครับทุนเรามา 4,000 เกือบเท่าตัวแล้วครับทุกคนก็ยังไงนะครับถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับทุกคนบายครับผม